มานี่คือ
หัวเริ่มล้านแล้วอะ นางหัวล้านอะ
ผมก็จะไม่ค่อยมีแรง
อุ๊ยขอโทษ มันดูเป็นการ <laughs> ทำลายร่างกาย พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วครับวันนี้หลังจากผ่านมากี่วันหลังจาก
จะเข้า3แล้ววันจะเข้า3อาทิตย์วัน
ไม่ใช่ตอนที่เราถ่ายวิดีโอวันนั้น ผ่านมา2 วันเนาะเราถ่ายวันเสาร์
ใช่
วันนี้วันจันทร์แล้ววันจันทร์มาดูว่าผมมันร่วงมากขึ้นแค่ไหน
อุ้ยแค่จะมา
อ๋อ
แค่นี้ก็ร่วงเป็นกระจุกอย่างนี้เลยเหรอ
มองเห็นไหมคะ
เห็นครับ
นี่2 วันหลังจากที่เราถ่าย
แต่วันนั้นอะ เสียงจะไม่ค่อยดังนะเดี๋ยววางก่อนนะ
ว่า
พร้อม
นี่คือ2 วันที่หลังจากที่เราถ่ายวิดีโอมานะ
ต้อง ไปให้คีโมอีก เข็มที่2แล้วอันนี้เริ่มร่วงแล้วนะจ๊ะมีทั้งผมงอก ผมงอก
นี่คือ2 วันที่หลังจากที่เราถ่ายวิดีโอมานะนี่ก็คือผล ผมก็จะร่วงมากขึ้น
<coughs> เดี๋ยววันพฤหัสนี้ ก็ไม่คีโมเข็มที่ 2
วันพฤหัสนี้ไปให้คีโมเข็มที่ 2
ไหนสางมาดิ มันร่วงเยอะ
ก็จะร่วงมากขึ้นนะคะถ้าสางออกมาก็จะติดมือออกมาประมาณนี้
มากไหม ไม่ตกใจหรอกเพราะว่าคราวที่แล้ว
ก็จะ เส้นผม
ยิ่งกว่านี้ใช่ไหม
ก็จะเยอะ
ไม่เป็นไรเราไม่ต้องนึกถึงอดีต
<laughs>
อนาคต
โอเค
จะดึงอีกไหมจะดึงผมไหมจะให้ดึงให้ไหมจะให้กระชากให้ไหมจะได้
พอละ
ดึงออกมามันจะได้หลุดทั้งหนังหัว
จิกหนังหัว
ดูสิหัวโล้นยัง
ถ้าจิกหนังหัวมานี่คือ
อู้ หัวเริ่มล้านแล้วอะ นางหัวล้านอะ
ผม ก็จะไม่ค่อยมีแรง
อุ๊ยขอโทษ
นี่เขาไม่ได้ลวกเองนะหรือเปล่า นี่ไม่ได้ลวกเองใช่ไหมนี่บอกแกล้งใช่ไหม
เฮ้ย เฮ้ยเราดึงเราเหมือนแค่อย่างเงี้ยแล้วมันหลุดมาอย่างนี้ในอ่านนี้เลยเหรอ
ก็นี่ไงคะ
ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
นี่ยังไม่เต็มที่ <laughs> ยอมนี้หมดเลย
โอ้เจ็บเปล่า
ไม่เจ็บค่ะไม่เจ็บไม่รู้สึกอะไรเลย
ขอโทษ บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันอีกระยะหนึ่งนะคะเป็นระยะระยะ
รอบหน้า หัวโล้นเพราะจะโกนผมให้ บ๊ายบาย